9 seconds.
อรุณสวัสดิ์พบกับผมอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังใหม่วันนี้ผมจะมารีวิวหนัง The Equalizer 3 มัจจุราชไร้เงา 3 ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย The Equalizer 3 มัจจุราชไร้ 3 เล่าเรื่องราวของโรเบิร์ตแมคคอลต่อจากภาคก่อนๆนับตั้งแต่ละทิ้งชีวิต ในฐานะมือสังหารของรัฐบาลเขาก็ได้พบกับความยากลำบากในการที่จะประนีประนอมกับสิ่งเลวร้ายที่เขาเคยทำไปในอดีต และค้นพบวิธี การอยู่กับมันด้วยการรับใช้ความยุติธรรม ในฐานะผู้ถูกกดขี่ก่อนที่เขามาอาศัยอยู่ที่บาร์ นอในอิตาลีตอนใต้ที่ ซึ่งเขาค้นพบเพื่อนใหม่ที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาชญากรท้องถิ่นในขณะที่สถานการณ์รุนแรงขึ้นแมคคอลรู้ว่า สิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องปกเพื่อนของเขาด้วยการจัดการมาเฟีย แน่นอนว่ายังคงมีอวงตวนฟูควาผู้กำกับคู่บุญที่ปลุกปั้นแฟรนไชส์นี้ มาตั้งแต่ต้นยังกลับมารับหน้าที่เดิมของตัวเองอีกครั้ง พร้อมกับการใส่ลีลา และท่วงท่าที่ค่อนข้างเป็นสไตล์ที่ต่างจากทั้งสองภาคก่อนหน้านี้ไปนิดหน่อยด้วยการไล่เรียงจังหวะของหนังอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนใดๆคล้ายกับเป็นตัวแทนของความช้าลงของตัวละครหลักอย่างโรเบิร์ตแมคคอลที่กลายเป็นมือสังหารที่ไวโรยราขึ้นไป เรื่อยๆแล้วกระมัง The Equalizer 3 ภาคนี้อาจจะมีช่วงจังหวะการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างเนิบนาบ และเอื่อยเฉื่อยไม่เหมือนกับภาคก่อนหน้านี้ ถึงจะค่อนข้างช้า แต่หนังก็ยังคงซึ่งไว้เอกลักษณ์ของหนังชุดเอาไว้ได้ครบเครื่อง โดยเฉพาะท่วงท่าที่แสนคมคายที่หยอดใส่เข้าไปได้ดีกับลีลาฉากแอคชั่นต่างๆ ที่พอเหมาะพอเจาะกำลังดี และยังคงรักษาเส้นเรื่อง และคาแรคเตอร์ความดุดันของโรเบิร์ตแมคคอลเอาไว้ได้อย่างชัดเจน และโครงเรื่องก็แสนจะธรรมดาแม้ว่าจะพยายามทำให้มันคมคายแล้วก็ตาม แต่ในองค์ประกอบของตัวละครโรเบิร์ตแมคคอลก็ยังทำได้ดีอยู่เหมือนกันบทสร้างให้เขามีเนื้อมีหนังมีอารมณ์และความเป็นมนุษย์มากขึ้นเพียงแต่เสียดายเล็กน้อยที่พล็อตรอง และองค์ประกอบเสริมต่างๆ ของหนังยังคงค่อนข้างดูละหลวมที่จะสร้างอารมณ์กินใจได้ไปสักหน่อย ในขณะที่นักแสดงสมทบคนอื่นๆ อย่างดาโกต้าแฟนนิงก็ถือว่าถ่ายทอดได้ดีเพียง แต่แอบเสียดายที่บทของเธอค่อนข้าง จะไม่มีอะไรสับสนใส่เข้ามาเหมือนจะมีนัยสำคัญบางอย่างแต่ท้ายที่สุดหนังก็แค่หยิบเข้ามาเติมให้ดูเต็ม และมีอะไรเพิ่มขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับยูจินิโอ มัสตรันเรีย เดวิดเดนแมน หรือไกอาสโคเดลสลาโร ก็มาเป็นแค่ตัวละครเสริมแบบผิวเผินไปนิด หนังยังมีงานภาพและโลเคชั่นสวยๆ ของอิตาลีให้ดึงดูดใจ รวมทั้งงานประพันธ์เพลงประกอบของมาเซโล ซาวอสของเรื่องนี้ ก็แอบน่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะเพลงที่หนักเสียงเบสเข้ากับลีลา และสถานการณ์บู๊เด็ดเดี่ยวของหนังมันช่วยบิ้วอารมณ์ได้ดี ถึงจะเสียงดังโดดไปบ้างก็เถิด ดังนั้น The Equalizer 3 จึงเป็นงานเลี้ยงเกษียณอายุของโรเบิร์ตแมคคอลที่ยังรสชาติดีใช้ได้ถึงเครื่องปรุงต่างๆ จะยังไม่ถึงนิดหน่อย แต่มันก็ตอบโจทย์ของตัวเองได้อย่างดุดัน สรุปเลยคุณเป็นแฟนหนังที่อยากดูแอคชั่น ง่ายๆเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อน ไล่อารมณ์ขณะเล่าได้ดี และไม่คาดหวังซีนบู๊ที่เด็ดดวงอะไร The Equalizer 3 ก็ยังเป็นหนังที่สามารถดูให้สนุกได้ครับสลับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนนี้ ผมให้ส่วนตัวผมใครที่คิดว่า 2 ภาคสนุกกว่าส่วนตัวผมมันเป็นหนังที่ดูได้กินง่ายก่อนจะจากกันไปถ้าผมพูดผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยด้วยผมก็ขอกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับนั้นผมลาไปก่อนสวัสดีครับ